สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อีฟมาหาหมอที่โรงพยาบาลเอ่อ Portsmouth Regional Hospital นะคะเอ่อวันนี้มาหาหมอมาตรวจร่างกายเอ่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าลักษณะการต้อนรับของเอ่อเอ่อบรรยากาศแล้วก็พนักงานต้อนรับเป็นยังไงบ้างที่อเมริกานะคะ นี่เลยค่ะโรงพยาบาลอ่า Portsmouth Regional Hospital นะคะ Breast and Cancer ค่ะ อ่าอันนี้เป็นโรงพยาบาลที่อยู่ที่ Portsmouth นะคะ อยู่นิวแฮมป์เชียร์ก็คือคำว่า Portsmouth ที่จริงมันอ่านเป็น Portsmouth ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นคนไทยแบบว่าอ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่อเมริกาเขาเป็น Portsmouth Portsmouth New Hampshire ที่โรงอ่าที่โรงพยาบาลนี้นะคะ แล้วมันก็จะมีรายละเอียดทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูกันข้างในนะคะเข้าไปข้างในกัน ตรงนี้เขาก็จะ staff มีหน้ากากแต่หน้ากากไม่มี sanitizer. Hi, I already have appointment. I just waiting, yeah. Oh, you oh you're So we come right here. It's like um, reception information, and they have sanitizer, mask, service. So everything is clean here, super clean. Yeah, it's very nice here. See, this is Portsmouth Hospital. Okay. ทุกทีทุกทุกทีนะคะซูจะมีจะมีแบบว่า sanitizer นี่มี sanitizer มีหมดเลยนะคะ พนักงานก็ต้อง พนักงานก็ต้องใส่ใส่เอ่อหน้ากากนะคะทำงานเนี่ยค่ะ สะอาดสะอาดมากแล้วนี่ก็อ่าขายเป็นว่า sitting area นะคะ เป็นที่นั่งให้สำหรับลูกค้าเขาก็จะมีแบบว่าอ่า distance นี่นะคะแล้วก็มี music relax a little bit นะคะสิแล้วเขาก็มีอ่ากาแฟบริการกันนะคะ มันจะมีแบบว่ากาแฟบริการเนี่ยค่ะแล้วก็แล้วก็นี่เป็นของ Dunkin' Donut แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปในนี้ใช่ไหมคะแล้วมี straw มีครีม มีชาชาให้ดื่มเป็นของลิปตัน มีนี่ มีทิชชู่ ทุกอย่าง everything แบบว่าเขา organize ได้ดีมากนี่กระเป๋าฉันเองกับกาแฟ สะอาดมากค่ะ ปลอดภัย It's safe here. So เป็นทริปหน่อยๆนะคะ ที่จะให้ดูว่าถ้าเรามาหาหมอที่อเมริกาเนี่ยอ่าเขาจะดูแลกันยังไงรักษาความสะอาดยังไงสะอาดมากไม่ต้องกลัวเลยเข้ามานี่เนี่ยตอนนี้ไม่มีคนอยู่อีกก็เอาหน้ากากออกได้ใช่ไหมคะ แต่เมื่อไรที่คนมาเราก็ใส่หน้ากากนะคะ เนี่ยค่ะเหมือนกับอยู่โรงแรมใช่ไหมคะสะอาดสะอาดสะอาดมากๆ เสร็จแล้วค่ะ วันนี้มาหาหมอเสร็จแล้วก็ต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ห้องนี้เมื่อกี้ที่เราเข้าไป นี่ก็จะมี service เกี่ยวกับน้ำดื่มด้วยอ่าเนี่ยค่ะ บรรยากาศดี I mean go ask them เสร็จแล้วมันจะเตรียมตัวกลับแต่แป๊บนึงนะคะอะไรหรือรถนี่อันนี้ฝั่งนี้รถเข็นบริการรถเข็นเดินกลับ อันนี้จะเดินไป parking lot นะคะ ไปที่จอดรถ อันนี้เป็นลิฟต์ที่ขึ้นไปชั้นสองของโรงพยาบาลเนี่ยค่ะ East one fifty-five Berwick Avenue นะคะ โรงพยาบาลเขาใหญ่มากๆอะไรมากเลยนี่ exit ทาง ทางออกคนไข้ก็นั่งรอ ประตูก็จะเปิดเอง ผมฉันยุ่งมากเลยค่ะ ออกมาจากตึกนะคะ ลมแรง ฝนวันนี้ อากาศร้อน อากาศร้อนจัดมากเลยวันนี้ค่ะ อากาศร้อนจัดนะคะ ผมยุ่งมากเลยค่ะ โอ้ยวันนี้ หนึ่งร้อย degree ค่ะ สีอากาศแดดร้อนขนาดนี้ alright ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคุยต่อ ก็คือจะเตรียมตัวกลับบ้านบริการดีมากเลยค่ะโรงพยาบาลนี้บริการดีพูดจาดีนะคะโรงพยาบาลอเมริกาแบบว่า service เต็มที่บริการดีมากประทับใจมากค่ะ น้ำมันหมด ไปเติมน้ำมันก่อนค่ะ น้ำมันหมด สวยเลยหลัวดิเหลือหยดสุดท้ายค่ะ ตอนนี้มาเติมน้ำมันที่ Food Mart โอ้ดูรถ truck คันนั้นดิรถกระบะลากเรือที่จะไปลงสงสัยไปพาเรือไปลงทะเล เออหน้าหนังอันนี้เราก็มาเติมแก๊สเองนะคะ ที่อเมริกาเราเติมแก๊สเองค่ะ เราไม่มีคนมาเติมแก๊สให้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ราคาน้ำมันอยู่ที่สองเก้าเก้า regular ดีเซลสองแปดเก้านะคะ น้ำมันขึ้นอีกแล้ว ขึ้นบาร์ทุกวัน น้ำมันเราก็จะพักก่อนนะคะ เราก็กดปุ่มไอ้นี่ ปุ่มเตือ turn off เครื่อง เราจะไม่ได้เราจะไม่เปิดเครื่องตอนเติมน้ำมันมันจะอันตรายนะคะ เรากดปุ่มปิดไปแล้วเปิดนะคะ เปิดเติมน้ำมันนี่เป็นการเติมน้ำมันเองนะไม่ไม่เหมือนเมืองไทยค่ะ คือแบบเวลาเติมน้ำมันนี่เราไปจอดรถปุ๊บพนักงานก็จะเข้ามาถามมาเติมน้ำมันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าทีนี้เราจะจัดการเองหมดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ มาเติมเองเลยค่ะ ดีเซลล็อกตัวพัมตัวนี้นะคะยกเลย ยกเลยเราก็ใส่ลงไป แล้วก็เราก็กดว่าเราจะเลือกเบอร์ไหนมันมีแปดเจ็ดแปดเก้าเก้าสามเราก็เลือกถูกสุด น้ำมันมันแพงเราก็กดตัวนี้ กดตัวนี้ อ่าใช่ไหมคะแล้วก็มันจะมีตัวปุ่มตัวนี้ดักรอไว้เลย มันก็จะ run เอง มันก็ run เองนั่นก็นี่มันก็เดินตามไป มันก็เดินไปนี่รถคันนี้รถคันใหญ่ก็ประมาณ ประมาณสี่สิบดอลตอนนี้เหมือนกับประมาณสามห้าดอลแต่ว่า เอ่อน้ำมันมันขึ้นใช่ไหมน้ำมันเพิ่งซ่องเก้าเก้าเลยตอนนี้จากเมื่อก่อนหนึ่งหนึ่งว่าหนึ่งห้าสิบหนึ่งสี่เก้าน้ำมันมันขึ้นตอนนี้ก็มันก็จะ run ไป อ่ามันจะ run ไปเองเลยเราไม่ต้องจับอะไรมัน อ่าคนก็เติมน้ำมันกันเองหมดทุกคนเติมน้ำมันกันเองเอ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 หมดเลย เสร็จแล้วค่ะ พอเสร็จแล้วตัวนี้มันก็จะหยุดค่ะ ตอนนี้เติมถังเต็มถังสี่สิบเอ็ดดอลนะคะสี่สิบดอลดอลมันจะมีทีวีเล็กๆอยู่ในตรงกลางด้วยเห็นไหม มันจะมีทีวีน่ารักน่ารักเนื้อทั้งหมดสี่สิบเอ็ดดอลสามซองค่ะ เติมน้ำมันวันนี้นี่นะคะมันเมื่อกี้แก๊สมันลงไปต่ำแบบว่า low ก็เลยแบบเติมเต็มถังเลยห้าสิบสี่สามอ่าสี่สิบเอ็ดดอล
For more with Yogi Cameron, another amazing expert, subscribe to Better.